ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตมาพูดคุย ผมดรทวีศักดิ์ศรีทองสุรพนานะครับ ก็อยู่ในแวดวงของสุขภาพมานานแล้ว น่าจะบอกว่า สี่สิบ กว่าปี ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเป็น ซี อี โอ ของบริษัทนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะฮะ เป็นบริษัทยาด้วย แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องของยาที่เกี่ยวข้องกับพวกโรคข้อ โรคกระดูก แล้วก็ข้ามมาถึงพวกโรคทางสมองเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องของตอนที่ผมทำตลาดเรื่องกระดูกและข้อเนี่ย ผมทำในลักษณะของเอ่อทำงานกับแพทย์และก็บุคลากรทางการแพทย์ในการดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของโรคกระดูกพรุน แล้วก็เราก็พบเสมอว่าคนที่มีปัญหาเรื่องโรคกระดูกพรุนเนี่ยหรือกระดูกเสื่อมเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องการ ปวดข้อปวดเข่า บางทีอาการที่พบบ่อยๆก็คือที่เราเรียกกันปวดบวมแดงร้อนเนี่ยจะเจอเยอะมาก ได้ได้มีโอกาสพูดคุยกับแพทย์แล้วก็ทราบว่าบางทีพอมีอาการอักเสบปวดบวมแดงร้อนขึ้นมาปั๊บเนี่ยส่วนใหญ่นี่ก็จะเจอไปกินยาในกลุ่มที่เราเรียกกันคือยา เอ็นเซด นะครับไอยากลุ่มนี้จะมีปัญหานิดนึงก็คือว่าตอนที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันช่วยระงับปวดได้นะครับลดอาการอักเสบได้ แต่ฤทธิ์ข้างเคียงมันเยอะมากครับ แรกเลยก็คือกวนกวนกระเพาะอาหารนี่เป็นเป็นกัน แต่ไอยาต่างๆเหล่านี้มันจะถูกกระบวนการทำลายเนี่ยไปที่พวกตับพวกไตเรื่องอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นผลข้างเคียงของยาในกลุ่ม เอ็นเซด เนี่ย ถ้ากินเท่าที่มันมันมันจะกำกับดูแลได้ก็ความหมายก็คือปวดแล้วก็หยุด แต่บางทีคนเราเนี่ยจะเคยตัวพอกินแล้วหายปวดแล้วก็จะกินอีกกินแล้วหายปวดคือความถี่ของการใช้เนี่ยมันก็เลยไปเพิ่มความรุนแรงของฤทธิ์ข้างเคียงของยาได้ ทีนี้ผมมาพูดถึงเรื่องของตอนที่ผมบอกว่าตอนที่เราเข้าไปทำตลาดเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้อเนี่ยหรือแม้แต่กระดูกเสื่อมข้อเข่าเสื่อมเนี่ย เอ่อพอเราได้เข้าใจว่ามันมีกระบวนการทางพวกแร่ธาตุนะครับแล้วก็มีเรื่องกระบวนการของไลฟ์สไตล์และแม้แต่อาหารนะครับเอ่อผมก็เลยเข้าใจว่าจริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปพึ่งทางใดทางหนึ่งนะครับว่าจะทำให้โรคข้อเข่าเสื่อมหรือกระดูกเสื่อมเนี่ยมันมันหายไปหรือว่าชะลอตัวได้เนี่ยมันอาจจะใช้สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราก็ได้แล้วครั้งที่ผมได้ค้นพบมากแล้วก็ไปอ่านศึกษาเจอก็คือช่วงนั้นก็มีการพูดถึงกระแสของเรื่องของงาดำเนี่ยเยอะมาก ผมก็เจาะเลยเจาะลึกอ่านอ่านในวิจัยเลย ผมนั่งอ่านงานวิจัยของงาดำเนี่ยนั่งรีวิว article นั่งอ่านในบริบทของมันว่าก็พบว่าในงาดำเนี่ยมันมีตัวสำคัญที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องของเขาเรียกว่าสารสกัดงาดำแต่เขาเน้นนะฮะเขาเน้นในสารสกัดงาดำเนี่ยเขาพูดถึงสามตัวเลยเซซามินเซซาโมลินและก็เซซามินอน ทีนี้ผมถึงอยากพูดถึงเรื่องงานวิจัยอันหนึ่งที่ก็พูดถึงเรื่องว่าถ้าปริมาณของสารเซซามินเนี่ยนะหรือกลุ่มที่เป็นเซซามินเซซาโมลินเซซามินอนเนี่ยนะ ถ้าปริมาณมันสูงมันก็จะมีประสิทธิภาพในการลดสารอักเสบได้มาก ผมก็มานั่งคิดละ ผมก็เลยเก็บตัวอย่างนะครับเก็บตัวอย่างน้ำมันงาเนี่ยจากหลายๆที่เลยแล้วผมก็ส่งวิเคราะห์ ส่งวิเคราะห์ผมพบว่าไอสารสำคัญเนี่ยทำไมแต่ละที่แต่ละแหล่งที่มาเนี่ยมันถึงให้ปริมาณของสารสกัดเนี่ยไม่เท่ากัน อันแรกเลยผมบอกว่านี่แสดงว่าต้องมาจากเรื่องของการปลูก แหล่งที่ปลูกและวิธีการหีบหรือสกัดนั้นนั่นเอง สิ่งแรกที่ผมทำเลยนะก็เรียนนิดเลยว่าตอนนั้นผมตัดสินใจก็คือผมจะทำฟาร์ม แบบอินทรีย์นะฮะฟาร์มเกษตรเพราะว่าเป็นคนที่ anti พวกสารเคมีอยู่แล้วนะครับผมก็เลยสนใจทำเรื่องงาดำแล้วก็ ค่อยๆพัฒนา จากจุดแรกก็คือพัฒนาการปลูก คือให้ชาวบ้านที่เขาปลูกเนี่ยในพื้นที่ของผมซึ่งเป็นที่ของผมเองเนี่ยอยู่ที่แม่แตงที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับ ไม่ให้ปลูกโดยใช้สารเคมีเลยยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงไม่ให้ไม่ให้ทำหมดเลย ก็ใช้เวลาประมาณสามปีได้มั้งครับกว่าจะทำให้เขายอมรับในวิธีการปลูกแบบที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ผมใช้เวลาประมาณ รวมไปเสร็จแล้วก็ประมาณห้าปีกว่าจะได้ความคำว่าเป็น Certified Farm ทางด้านอินทรีย์ ครับวันนี้ก็มีคนถามผมเหมือนกันบอกว่าเอ๊ะแล้วถ้ากินไอ้งาดำหรือสารสกัดงาดำนั้นมันตอบโจทย์ทั้งหมดหรือเปล่าเออผมว่าไม่ใช่เราต้องเข้าใจก่อนแล้วเข้าใจในเรื่องของโรคของข้อเข่าเสื่อมหรือโรคข้อเข่าที่เป็นลักษณะของกระดูกพรุนเนี่ย อาการต่างๆเนี่ยมันเกิดมาจากกระบวนการและกลไกของการสร้างและทำลายของกระดูกต้องให้เข้าใจก่อนนะว่ากระดูกที่มันถูกสร้างขึ้นมาและถูกทำลายเนี่ยมันคือกระบวนการปกติทางธรรมชาติดังนั้นผมจึงเรียนว่าจะดูแลให้มันสมดุลได้ยังไงเรื่องการสร้างการทำลายก็คือ อย่าให้มันขาดในเรื่องแร่ธาตุนะครับแล้วไม่ใช่ว่ามีเซซามินอย่างเดียวแล้วมันจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นไม่ใช่นะครับเซซามินไปช่วยลดอาการอักเสบเพราะว่าอะไรเพราะกระดูกมันเสื่อมมากๆมากๆเข้ามันก็เกิดกระบวนการที่สะท้อนว่ากระดูกเราแย่แล้วนะเราต้องใช้ตัวที่ไปเกี่ยวกับแก้อักเสบแต่อย่าลืมนะครับการมีแร่ธาตุเป็นองค์รวมนะครับผมย้ำเป็นองค์รวมเนี่ยมันจะทำให้การสร้างของกระดูกเนี่ยกลับมาสู่ภาวะสมดุลที่เร็วขึ้นและเมื่อภาวะสมดุลของกระดูกดีขึ้นเมื่อไหร่แน่นอนการทำลายก็น้อยลงไปเท่านั้นแต่สิ่งที่ผมรู้สึกดีใจแล้วผมมีความสุขมากก็คือตอนที่เวลามีมีฮอตไลน์เข้ามาแล้วก็มาถามผมนะครับว่าเอ่อ อาจารย์คิดมายังไงสูตรนี้มายังไงเขากินแล้วเขารู้สึกดีจังเลยอะไรเงี้ยผมผมรู้สึกได้ว่าเอออย่างน้อยที่สุดนอกจากตัวผมใช้แล้วผมรู้สึกดีก็มีคนอื่นใช้แล้วดีไปด้วย ก็มีมีคนหนึ่งที่เป็นคนดังในวงการเนี่ยนะแล้วผมก็เพิ่งเคยเจอครั้งแรกนะครับก็ชื่อดีเจอ้อยนะครับ นั่งคุยกันนั่งคุยนานมากเลยนะฮะแล้วก็ได้มีการแลกเปลี่ยนทัศนคติและมุมมองในเรื่องของการดูแลสุขภาพแล้วก็หลังจากที่คุยกันแล้วแกก็ก็คงรู้สึกดีๆกับสิ่งที่ผมพยายามพูดว่าชีวิตผมเอ่อ เปลี่ยนตัวเองไงจาก ซี อี โอ ใหญ่บริษัทยาไปนั่งเอ่อไม่ใช่ไปถึงขั้นถอนหญ้านะครับไปเดินปลูกพืชพันธุ์แล้วก็ทำพวกสมุนไพรพวกอาหารที่มาจากทางเกษตรเนี่ยสุดท้ายที่อยากจะฝากก็อยากขอบคุณทุกๆคนเลยก็คือ วิถีชีวิตแบบ Pharma Farmer ของผมผมเรียกว่า Pharma Farmer นะครับก็ก็อาจจะบอกว่าว่าเราเรียนรู้ทางด้าน Pharmaceutical มาแล้วก็มาใช้ชีวิตทางด้าน เรื่องของการเกษตร ผมว่า เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นวิทยาทานอันหนึ่งและก็เป็นสิ่งที่ เราได้ถ่ายทอดเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้ผมว่าก็แล้วแต่คนที่เป็นคนฟังแต่คนที่ช่วยแชร์ผมนี่แหละผมว่าอย่างน้อยที่สุดก็คงเห็นว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับคนอื่นๆที่รับฟังไปบ้างก็อีกครั้งหนึ่งครับอยากจะขอบคุณและก็รับปากว่าจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างมาให้ดีที่สุดด้วยด้วย ด้วยความคิดอย่างเดียวว่าถ้าผมทำแล้วผมกิน คนอื่นก็จะกิน